สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนบุกบ้านคุณแม่เข็มค่ะ ซึ่งอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะขอบอกเลยค่ะว่าที่บ้านของคุณแม่เข็มนะคะ ปลูกไม้แปลกๆไม้ประดับรวมทั้งไม้มงคลจำนวนมากนะคะ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นจนถึงตอนนี้รุ่นของคุณแม่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าบอนสีที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ ก็อัพราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะทุกคนมาชมกันเลยค่ะ
มะยมทองค่ะคุณลูกขา
เท่าไหร่คะคุณแม่
อ๋อแม่ขายต้นละ80 บาทค่ะลูก
โอ้80 บาท น่าซื้อ
ใช่ขี้ดินยังไม่ได้ขี้หินอีกอะไรอีกสารพัด
อยากจะแบ่งปันเนาะ
ใช่อยากจะแบ่งปันแบ่งกันกัน
บางคนเขาอยากปลูกเขาหาไม่ได้นะ
ใช่แบ่งกันใช่แบ่งปันกันไป
ค่ะ
เลี้ยง มันห้องลูก
บอนส
อันนี้นี่ลูกศิลา
ี แม่ขายยังไงคะ
ศิลาหุ้มทองลูกศิลาหุ้มขายต้นละ50 บาทหมดเลยค่ะคุณลูกช่วง้นี้
อู ราคาจับต้องได้
อันนี้ไง นี่ไงไออะไรนะ
50 บาท
ได้ขายเลยนี่เหลืองอ่ะ
เท่าไหร่คะ
ด่างเหลืองต้นละ150เอง
ต้นละ150 บาท
ใช่
โอ้ สวยจังเลย
ไหลด่างเหลืองเห็นไหมตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะจานจี้สวยนะ
ค่ะ 150ฮาร์ปด้วย
150ฮาร์ปด้วยเห็นไหมสวย
ค่ะ150 บาท
ใช่
ต้นไหนอีกคะเผื่อมีคนสนใจ
มีเยอะมากเลยนู่นอยู่นู่นก็มี ต้นนี้ ต้นละ50 บาทค่ะมีใครสนใจไหมคะเนี่ย
50 บาท ไหลด่างขาวต้นละ
ไหลด่างค่ะ50 บาทค่ะ
50 บาท โอ
โอ้ยมีเยอะนะคะนี่เห็นไหมอันนี้ชมพูค่ะ
้ ชมพูออมชมพูเหรอคะ
ออมชมพูค่ะทางนู้นเยอะค่ะอาจารย์จี้
อ๋อกระถางเท่าไหร่คะคุณแม่
กระถางมันจะมีกระถางเล็กกระถาง6ค่ะลูก
ค่ะ
กระถาง6เนี่ยขายกระถางละ50 บาทหมดเลยค่ะใช
50 บาท โอ่้
50 บาทด้านนู้นมีเยอะค่ะลูกแม่เพาะไว้เยอะมากเลย
ค่ะ
รายการ50 บาทหมดเลยค่ะลูกค่ะ
โอ้ ต้องรีบซื้อ
ขายแพงไม่ได้
ต้องรีบซื้อ
อาจารย์จี้มีอันนี้แม่ก็จำไม่ได้เหมือนกันแม่ต้อง
แต่สวยนะ
search ในนั่น search ในเน็ตเพราะว่า
อ๋อ
ใช่ข้างหลังมันจะเป็นแดง
แม่ปลูกมานานแล้วยังคะทำไมต้นใหญ่
ปีกว่าแล้วนะลูกปีละ
ชื่ออะไรคะ
จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้แต่สวยใช่ไหม
แต่ว่าดอกมันสวยนะอาจารย์จี้เวลาดอกมันจะเป็นพุ่มแบบสวยเลย
อืมเอาดอกแบบนี้
สวยคักดอกมันใช่แต่ว่าดอกมัน
แม่ขายยังไงอะแบ่งขายยังไงคะ
ก็มีกระถางเล็กขายต้นละ 150ประมาณนี้แหละลูก
กระถางนี้ อ๋อ 150 ไม้แปลก
ใช่ใช่
ไม้สวย
มันร้อนค่ะคุณลูก
นะที่มาจาก
ลายขาว ใช่ตอนนั้น
พี่โนมาให้เหรอ
ใช่ใช่ใช่นู่นนั่นนั่น
ฮะ
ใช่นู่น
ทำไมแม่ปลูกได้สวยงามของหนูยังไม่ไปไหนมาไหนเลยอะ
อ๋อเหรอ
ของแม่นี่
แม่ก็ขยายขยายไปเรื่อยมันเยอะไม่รู้อะไรบ้างยายแม่บัน
เหรอ โอ้จากต้นเล็กๆที่ให้แม่นะ
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้กี่ต้นแล้วค่ะเป็นดงเลยค่ะ
เป็นดงเลย โอ้สุดยอด
เป็นดงเลยใช่
ต้องขึ้นอยู่กับคนปลูกนะ
ใช่ใช่มันขึ้นดูออมชมพูสินะลูก
อืม
ดูเห็นไหมดูมันฮาร์ปทั้งใบมันขาวทั้งใบเลย
อืมจากต้นเล็กๆ
อันนี้มันก้ามกุ้งตอนนั้นก้ามกุ้ง
ค่ะ ไหนคะ
นู่นก้ามกุ้งค่ะลูก
ก้ามกุ้ง
ใช่ก้ามกุ้ง
คุณแม่ขายไหมคะแบบนี้
ก้ามกุ้งก็ขายอยู่ค่ะลูก
ขายเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก้ามกุ้งไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แม่ก็จำไม่ได้แล้วนะ
อืม
ใช่ อันนี้ไม่ด่างค่ะ <chuckles> ตอนนั้นเอามาด่างแต่มันไม่ด่างค่ะคุณลูกใช่
เหรออ๋อ ตอนที่แม่ได้มาต้นเล็ก
บอล
เป็นด่าง
ได้มาต้นเล็กๆเขาบอกว่าอะไรนะ ไอ้ด่างเหรอ
อ
อะไรด่างบอลกระดาษด่างใช่ไหม
ืม ค่ะ
ดูสินะต้นนี้สวยจังเลย
ต้นนี้โอ้
นาคราชสวยเนาะ
อ๋อเท่าไหร่คะแม่
นาคราชขายไม่แพงนะคะลูกขาย350เองนะเนี่ยกระถางบักใหญ่เลยต้นลูกเยอะนะเนี่ย
โอ้แต่ต้นลูกเยอะเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
นะ
จำไม่ได้
ต้นลูกอย่างเยอะเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้แม่ขยายเยอะ
ขยายเยอะแต่ว่าไม้มันลดราคาให้ลูกมันก็เลย
ก็เลยจำชื่อไม่ได้ <laughs> ค่ะ
แม่ก็เลย
ส่วนใหญ่ก็ปลูกไว้ชื่นชมไว้ดูเป็นความสุขเนาะได้ดูแล
ใช่มันมีความสุขถ้าใครสนใจก็แวะมาได้ แม่อยู่หน้าสวนไตคอมเพล็กซ์ทางนี้มันร้อนแดดลูกสาว สวยไหม
สวยมาก
ศิลาเพชรสวยไหมลูก
ค่ะเท่าไหร่คะคุณแม่
ศิลาเพชรเนี่ย1,200
โอ้สวยมากเลย
ใช่ 1,200ได้มาตอนนั้นประมาณเท่าไหร่นะ
แต่ตอนนั้นต้นเล็กใช่ไหมคะ
ตอนนั้นต้นเล็กประมาณนี้แหละ ได้มา 600ต้นตอนนั้น
อืม แต่ตอนนี้ต้นใหญ่
แต่ว่ามันปีแล้วนะลูกมันปีแล้วใช่มันปี
ค่ะเลี้ยงเป็นปีได้ต้นเท่านี้นะคะ
ได้ต้นเท่านี้นะเห็นไหม
1,200โอ้ใบใหญ่กว่ามือแม่อีก ต้นไหนอีกคะคุณแม่อยากขาย
อยากขายหมดเลยค่ะลูกเนี่ยขายหมดขายหมดใช่ขายหมดทุกต้นอย่างนี้ก็ขายค่ะ
ขายหมดทุกต้นแต่ว่า อืม
อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้ว
อืม
นี่ก็สวยนะ สวยมากเลยนะคะลูก
ค่ะแม่ขายกระถางเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอ
ค่ะทำไมลูกเยอะจังเลย
ตัวนี้ลูกเยอะมาก
อืม
600
600 บาท
ใช่ ตอนนั้น
แบ่งได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> เยอะมากเลยแบ่งต้นลูก
ไม่รู้ ใช่ เยอะมากเลยดูสิเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เพราะว่าแม่ได้มานานละ
ค่ะ ค่ะ
ขี้เกียจ ไอ้นั่นไอ้นี่หลวงปู่ขาว
อ๋อหลวงปู่ขาวขายกระถางเท่าไหร่คะ
หลวงปู่ขาวเนี่ย600
อืมเดี๋ยวนะ
อันนี้ไก่
มีหลายต้นนะ
อันนี้ไก่อะไรนะ อันนี้ไก่
กระถางเท่าไหร่แม่
ก็ อันนี้กระถาง500ค่ะไก่
500
สวย
แล้วต้นนี้ล่ะทำไมใบแปลกๆสวย
ใช่ใบแปลกมากเลยแม่ก็เลยเก็บไว้
ๆอ๋อ
ไม่รู้อะไรใช่
อ๋อ
ต้นนี้ก็สวยนะ
นี่ชื่ออะไรนะแม่
บอนใบไผ่ค่ะลูก
อ๋อบอนใบไผ่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้250ก็ได้ค่ะ
250 บาท
ใช่ ไปเกี่ยวมากหรอกแค่
อืม
ขายเมดแหละกันมาหอดสวนแล้วก็สิขายเมดแหละ สวย
คิดถึงก็เลยแวะมาหาแม่
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะลูกดูสินะแม่ไม่ได้ดูเลยมันยุบหมดเลย
จ้ะ
ตัวนี้ก็สวยนะ
เท่าไหร่คะ
250
250 บาท
อันนี้คือ ในจันหนวดเชี่ยว
โอ
ใช่ในจันหนวดเชี่ยวนี่แหละในจันหนวดเชี่ยว
้ ค่ะค่ะ
ใช่
อืมกระถางแบบ
อันนี้คือ
เยอะมาก
อันนี้คืออะไรนะไอ ไม่ใช่คนละนั่นนะลูกตัวนี้
คนละหลังคนละแบบคนละต้นคนละชื่อใช่ไหมคะ
ใช่คนละลายคนละแบบ คนละชื่อ อันนี้คือ
ใครชอบต้นไหนก็
อะไรนะ อนุมานอะไรนี่แหละ ใช่ใช่
อ๋อ ต้นนี้กระถางนี้เท่าไหร่คะ
กระถางนี้800
800ค่ะ
ใช่ ให้มาประมาณนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณแม่มันแบบว่าคุณแม่บอกเลยว่าค่ะกระถางนี้กี่บาทกี่บาทไปเลยค่ะ
เออ ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าบางที
กระถางนี้1,000หูสวยมากใช่
โอ้สุดยอด
ดูใบเลยค่ะใช
1,000 บาทก่ระถางนี้ราคา
กระถางนี้ กระถางนี้ให้ไป600ก็ได้ค่ะลูก
600 บาทสุดยอดเลย
ใช่หลายต้นเลยนะเนี่ยหลายต้นเลยใช่หลายต้น
ใช่ใช่ โอ้แบบเป็นกอเลยนะคะ
ใช่หลายต้นเลย
ปลูกได้งามมาก
อันนี้อันนี้ก็สวยนะคะสีบุรีรัมย์สวยนะ
สีบุรีรัมย์เท่าไหร่คะ
สีบุรีรัมย์ให้ไป 1,000 กอใหญ่กอใหญ่โอ้ประมาณ 10ได้ค่ะลูกอย่างเนี้ยประมาณ10 ได้
1,000 บาทมีกี่ต้นคะคุณแม่โอ้ โอ้ต้นลูกเยอะมาก
ใช่ อันนี้คือดวงอัมพรแต่ว่ามันอยู่ลึกมากเลยนี่ดวงอัมพร
ดวงอมพรกระถางเท่าไหร่คะ
ดวงอัมพรก็ประมาณ600-700นี่แหละลูก
โอเคแต่มีต้นลูกเยอะนะคะแบ่งได้เลย
ใช่ต้น ใช่ มันมีแต่ต้นใหญ่ๆต้น ตั้งแม่หมดเลยกอตั้งแม่หมด
ค่ะ
อันนี้ดาวเหนือ
ต้นนี้นะ ดาวเหนือเท่าไหร่คะ
ดาวเหนือ450 ใช
450 ตัวนี้ราคา
่ อันนี้หนุมาน
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ไป350
แต่ขอบอกเลยนะต้น
โอ้กอมันเยอะมากเลย
เยอะมาก เอาไปแบ่งได้เลย
ใช่อันนี้ไก่ค่ะเนี่ยไก่ตัวงามไก่ตัวงามต้นละ
ไก่เท่าไหร่คะ กระถางละใช่ไหมคะ
กอ กระถางละ190 มันมีเยอะมากเลยดูสิค่ะนี่
อู้ เยอะมากเยอะมาก
ใช่อู้ดูสิ
คุ้มโคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้มเยอะมาก โอ้ยมีแต่เยอะๆแต่ว่าสวยมากเลยแม่จำชื่อไม่ได้ไงตอนนั้น
สวยสวย แต่สวยมาก
ใช่ ดูอะไรมันกินมันเนี่ยเดี๋ยวแม่แบ่งให้เอาไปปลูกต้นนี้เป็น
อ่า ชื่อว่าอะไรนะคะ
ต้นนี้เป็นเกล็ดมังกรค่ะ
อ๋อเหรอหนูไม่เคยเห็น
พอดีตอนนั้นแม่ไป ไม่บ่แมนแม่ไปเกาหลี
อู
แม่ก็เลยขอแว่นเข้ามาประมาณนี้แหละ
้ โอ้หันเข้ามา
ประมาณข้อใช่หันเข้ามาเป็นคนอุดรแม่ไปทำงานที่นู่นได้8 ปี
โอ้
เขาไปทำสวนก็เลย
ทำสวนปลูกต้นไม้ขายอย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่เขาไปทำสวนเขามีเงินเดือนนะเงินเดือนเป็นแสนเลยนะ ใช่ก็เลยขอเข้ามาเอาไปเอาใส่ในกระเป๋า
อ๋อ ใส่กระเป๋า
ใส่ในกระเป๋าสะพายกลับมาเมืองไทยก็เลยเอามาคิดว่ามันจะไม่ขึ้นหรอก
กลับมาเมืองไทย อ๋อ หนูมองมาไกลๆหนูว่าสวยมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะแบ่งให้มันเป็นเกล็ดเขาบอกว่าเกล็ดมังกรแม่ก็ถามเขาบอกว่าเกล็ดมังกรนะครับ
ทำไมแม่ไม่แบ่งเป็นต้นเล็กๆขายล่ะ
แบ่งขายอยู่ค่ะถ้ามาก็แบ่งได้
อ๋อ ถ้ามีคนสนใจใช่ไหม
ถ้ามีคนสนใจก็แบ่งให้ค่ะลูก
อ๋อค่ะ
ค่ะใช่
เลยนะคะ
เกล็ดลินเกล็ดลินบ้านภาษาบ้านเขาเกล็ดลินเหรอ
เกล็ดลิ้น
เออเนี่ยต้นเกล็ดลิน
อ๋อ แปลกดีเนาะ
แปลกไหมนู่นไง
แปลกเพราะว่าเราไม่เคยเห็น
นู่นไงนู่นไงแม่ไปปลูกไว้นู่นไงลูก
อืมค่ะค่ะ
ใช่ใช่มันจะเวลาดอกมันออกมามันจะยาวใช่
ยาวใช่ไหมคะอืม
ใช่
แม่ก็สรรหาต้นไม้แปลกๆไม้มงคลมาปลูกที่บ้านเยอะเลยเนาะ
ใช่นี่ไม้มงคลเนี่ย
คุณแม่ได้มาจากไหนคะครั้งแรก
อันนี้ ไปเอามาจากอุดรค่ะพอดีไปเที่ยวอุดรก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาจากอุดร
ที่ซื้อตอนนั้นเห็นคุณแม่ชอบเพราะว่า
ชอบเพราะว่ามันเป็นไม้มงคลนะคะลูกใช่ไม้มงคล
อ๋อมอบไม้มงคล อ๋อ
เวลาเขาทำขวัญข้าวเวลาเขาขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้เขาจะเอาตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
บันเฮาคือว่าปงเข่า
แต่
มันสิเข่า
อ๋อ
ช่วงนั้นน่ะจั่งสู่ขวัญข้าวขึ้นเล้าจั่งซี้เขาจะเอานี่แหละค่ะลูกใช่
อ๋อก็น่าอนุรักษ์ไว้เนาะ
เกล็ดลิน
เก็บไว้ให้
โบราณเขาอนุรักษ์ไว้บ้านเราไม่ค่อยจะมีเลยบ้านเราไม่มีนะลูกอาจารย์จี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้หนูก็ชอบน้ำแปลกๆอย่างเงี้ยหนูไม่เคยเห็น
เออเดี๋ยวสิแบ่งให้จักต้นแต่ว่าสิรอดบ่เจ้า
<laughs> ทุกกระถางโอ้ น่าเก็บเนาะ สีสวย
ใช่แล้วก็มีบอนกาบบอนอะไรด้วยนะคะเนี่ยบอนกาบต้นละ 50 บาทนะสวยมากเลยค่ะ
อืม 50 บาทค่ะ
ใช่
ไก่นะคะคุณแม่ขายยังไงคะ
จะมีไก่เศรษฐี
ค่ะไก่เศรษฐีเท่าไหร่คะ
แล้วก็ไก่ฮาวายค่ะ
ไก่เศรษฐีแม่ขายเท่าไหร่คะ
ไก่เศรษฐีต้นนี้250ค่ะโอ้มีหลายกอหนึ่งสองสามสามกอสี่กอนะ
250 อื ม
อืม
แล้วต้นอื่นล่ะคะ
ไก่เศรษฐี อันนี้คือ อันนี้คือไก่ราชาวดี
อ๋อไก่ราชาวดีเท่าไหร่คะ
อ่ะมันเข้าไปข้างในไม่ได้นะลูกเนาะ
ค่ะ
มันเป็นฟอร์มพุ่มค่ะลูก600
อ๋อกอใหญ่
กระถางใช่ ของกระถาง600เนี่ย พวกกระถางใหญ่นะเป็นแม่พันธุ์แล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นไก่เขาเรียกว่าไก่เกษมทรัพย์
อื
ต้นใหญ่ๆไก่เกษมทรัพย์แต่ว่ามันถ้ามันโดนแดดมันจะกัดสีมากเลยนะ
ม อืม แม่ต้นนี้ต้นอะไรอะชื่ออะไร
มากเลยเนาะ
เท่าไหร่คะกระถางนี้
ไก่เศรษฐีกระถางนี้ให้ไป500เลยค่ะกระถางใหญ่นะคะกระถาง10นะคะลูก
500 บาทโอ้มี ค่ะมีต้น หนึ่งสองสาม
สาม
อื
สามใช่
ม
ดูใบมันสิกัดสีสวยเลย
สวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ สวยสวยสวย นางแทงหลอดอันนี้แม่ตัดสองใช่ตัดสอง
ประกายดาวเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
ประกายดาวนี่แม่จะขาย1,500นะคะ
1,500 โอ้ติดชมพูสวยมากเลย
ใช่ค่ะ สีชมพูด้วยต้นประมาณฟุตกว่าแล้ว
โอ้สวยสวยใบใหญ่
1,500
ใหญ่มากใบใหญ่ต้นสวยนะ
ใช่ ใช่
ต้นนี้ละแม่
ต้นนี้ ต้นนี้ต้นลูกเขา
อ๋อเท่าไหร่คะ
ต้นลูกนี่1,200ค่ะลูก
ต้นนี้1,200
นี่กำลังจะติดชมพูแล้วใช่ 1,200ใช่
อืมสวยสวย นี่ 1,500
อันนั้นก็ขายไปหมดแล้ว อันนี้หลอดใหม่กำลังขึ้นชมพูชมพูเลยค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกวักอะไรนะ
อัน อ่ะ อันนี้กวักด่างค่ะใช่กวักมรกตด่างกวักมรกตด่างถ้าต้นใหญ่เนี่ยต้องถามครูปุ้ยแล้วแม่ไม่รู้ราคาด้วย
กวักมรกตด่างแม่ขายยังไงอ่ะ อืม อ๋อ
ถ้าต้นเล็กเนี่ย
คุณครูปุ้ยไปทำงานใช่ไหมยังไม่กลับมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าต้นเล็กเนี่ย
นี่คุณแม่แยกออกมาใช่ไหมคะขายยังไงคะ
ใช่คุณแม่แยกออกมา
ค่ะ
อันนี้จะขาย450ค่ะ เพราะว่ามันด่าง
โอ้ 450หายากเหมือนกันนะ
ใช่ หายากไม่ค่อยจะมี
ราคานี้
อันนี้เห็นไหมมันด่าง
ค่ะ
สวย
450นะคะ
ใช่ค่ะ
อืมไปไปดู
ทีนี้ขายค่ะขายก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาให้
โอ้ด่างจริงๆได้ไม่เดี๋ยวหนูจะเดินไปหลังบ้านนี่แหละแม่
มันด่างค่ะมันด่างแทนที่มันด่าง
อันนี้ต้นแม่ใช่ไหมคะ วุฒด่างสวยมากเลยนะ
ดูต้นนี้ไม่ได้จันจี้จันจี้
อ๋อ
ต้นนี้ พระอาจารย์ที่บ้านแก้งขิงแคงน่ะ
อ๋อ
เขาให้มา1,500แต่ว่าไม่อยากจะขายอยากจะเป็นตั้งแม่ดูสิหลอดใหม่ออกมา
อื
ก็ด่างดูสิตัวนี้ก็ด่างดีมากเลย
ม อืมอันนี้แม่ขายไหมคะ
อยากจะขายอยู่
ขายเท่าไหร่คะ
ถ้าได้ประมาณ1,200น่าจะขาย
โอเคค่ะ
ใช่
เบอร์เบิ้ลมาแม่ขายกระถางเท่าไหร่คะ
ตัวนี้500ซะ
500 บาท
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยดูซินะ
โอเคหลายใบใบด่างหลายใบ
ลายสวยใช่ลายสวยนะเนี่ยลายเขาเรียกอะไร
ไม่สวย
เขาเรียกลายอะไรเนี่ยหินอ่อนเหรอ
ค่ะ และ กวัก
อันนี้กวัก อันนี้
กวักพระพรหม
กวักพระพรหม
ขายไหมคะคุณแม่
กวักพระพรหมก็ขายค่ะกระถางละ200จ้ะ
ขายยังไงคะ กระถางละ 200ถ้ากระถางใหญ่ก็เป็นแม่พันธุ์เนาะ
แต่ว่ากระถางใหญ่ไหมคะ อันนี้ต้นแม่มันค่ะลูกอันนี้แม่พันธุ์มันค่ะลูก
จ้ะ
อันนี้กระถางละ200
กระถางละ 200
ใช่
อืมต้นใหญ่แล้วนะ
ใช่มหาโชคค่ะลูก
มหาโชคอันนี้ต้นแม่พันธุ์เหรอคะ
ใช่ต้นแม่พันธุ์
มีต้นลูกไหมคะ
ต้นลูกมีมหาโชคด่างค่ะลูก
อู้มหาโชคด่าง
ใช่มหาโชคด่างมี
อืม
นี่อาจารย์จี้เคยเห็นไหมที่เวลาขึ้นอะไรนะขึ้นบ้านใหม่หรือว่าทำขวัญข้าวทำขวัญอะไรนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะชื่อว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่า ตัวนี้ยังเนาะจำไม่ได้แล้ว ตัวนี้ยังเนาะวันนี้ที่บอกแล้ว
หนูก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
สวยนะนู่นไงอยู่หน้าบ้านแม่ไงอาจารย์จี้เพราะว่ามันจะเป็น มันไม่สั้นมันไม่สั้นขนาดนี้ใช่เพราะว่ามันเป็นสิริมงคล
เขาจะปลูกไว้หน้าบ้านเหรอคะ อ๋อแม่ปลูกแบบว่าอะไรนะเป็นไม้มงคลว่างั้นเถอะ
เป็นไม้มงคลตัวนี้เป็นไม้มงคลใช่
แต่จำชื่อไม่ได้ แม่ปลูกมานานหรือยังคะ
ว่าปลูกมา2 ปีแล้วนะลูกนี่
โอ้เหรอ
ใช่2 ปีแล้วได้แค่นี้ละ
อืมปลูกมา2 ปีแต่ช่วงนี้ไม้มงคลมาแรงเนาะ
ใช่เอ๊ะต้นนี้เขาเรียกอะไรนะต้นอะไรนะ
แต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวให้แม่คิดก่อน
เวลาเขาทำขวัญข้าวทำอะไรอ่ะ
โอ้มีหลายต้นนะเนี่ยคุณแม่คุณแม่ขายยังไงอะต้นเท่าไหร่
ใช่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  โอ้ต้นนี้มันจะคงแพ็คไม่ไหวอะลูก
เหรอไม่เผื่อมีคนสนใจแบบเขาขับรถมาซื้อที่บ้านเงี้ย
คงเป็นขยาย อ๋อใช่นี่ไงมีต้นเล็กอาจารย์ที่
อ๋อมีต้นเล็กด้วย
อาจารย์เล็กต้นเล็กก็มี
ต้นเล็กเท่าไหร่คะ
ต้นเล็กให้ไป200 ก็ได้
ต้นเล็ก 200ส่วนต้นใหญ่ค่อยมาตกลงกับคุณแม่เนาะ
ใช่ ถ้ามีนะอะไร อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะอะไร
อันนี้ Black Magic Black Magic แม่ขายยังไงตอนนี้
Black Magic เหรอต้นละ 50 บาท
ค่ะ ต้นละ50 บาทอืม
ทีมใครเป็นครูบาอาจารย์
อ๋อเหรอ
นู่นนู่นต้นใหญ่มันอยู่ตรงนู้นลูกนั่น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 เสน่ห์นางกิม
อ๋อ ต้นแม่อยู่โน่น
ใช่อันนี้เสน่ห์ขุนแผน
อันนี้ต้นลูกเท่าไหร่คะ
ต้นลูกนี่1,500ค่ะ
อ๋อ มีแบบลักษณะเป็นไม้โขดเหรอคะ
ใช่ ใช่เป็นไม้โขดอันนี้เสน่ห์ขุนแผน
เสน่ห์ขุนแผนขายยังไงคะ
เสน่ห์ขุนแผนเนี่ยตัวนี้1,100
1,000 บาท
อันนี้คือม่วงมงคลพวกนี้ไม้โขดค่ะลูกไม้โขดใช่
ไม้โขดเท่าไหร่คะ
ไม้โขดนี่ขายต้นนี้600ต้นนี้1,100ค่ะเพราะว่ามันโขดไม่เหมือนกัน
ส
ลูก อันนี้นี่ลูกศิลา
ี แม่ขายยังไงคะ
ศิลาหุ้มทองลูกศิลาหุ้มขายต้นละ50 บาทหมดเลยค่ะคุณลูกช่วง้นี้
อู ราคาจับต้องได้
อันนี้ไง นี่ไงไออะไรนะ
50 บาท
ที่หนูว่าตะกี้เนี่ยอะไรนะอยู่ตรงนั้นอะ
มหาโชค
เออมหาโชคมหาโชคแม่นี่ไง
อ๋อ ว่านมหาโชค
ใช่ว่านมหาโชคมันขึ้นมันเพิ่งขึ้น
อ๋อเหรอแต่เป็นลักษณะใบด่าง
ว่านมหาโชคด่างใช่ตัวนี้มันด่างค่ะลูก
อ๋อ อันนั้นไม่ด่าง อันนี้ด่าง
อันนั้นใช่อันนี้ด่าง
ด่างเท่าไหร่คะ
อันด่างเนี่ยก็ราคาจะสูงนิดนึง700-800ค่ะลูก
อ๋อ ราคาก็ตามแบบ
ใช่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 ตามหายากนี่
หายากเนาะ ค่ะ
กว่ามันจะได้มากว่ามันจะขึ้นใหญ่ขนาดนี้นะลูก
อืม เลี้ยงยากกว่าแบบปกติใช่ไหม
ใช่ เลี้ยงยากกว่าถ้ามันด่างพวกด่างๆนี่
อ๋อด่างๆนี่เลี้ยงยาก
ยากมากใช่ โชคเก้าชั้นเหรอ
โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้นด่างค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ดูน่าสงสารมันแมงกินค่ะลูก
<chuckles>
อันนี้ด่างไวกิวสวยมาก
ค่ะเท่าไหร่คะ กระถางไซส์
ต้นนี้ ต้นนี้ให้ไป1,100ค่ะลูก
1,100 โอเค่ค่ะ
ใช
แล้วต้นอื่นล่ะคะ
ต้นอื่นนี่ธรรมดาค่ะลูกต้นอื่นธรรมดานี่ต้นละ150ค่ะไม่ด่างใช่ไม่ด่างถ้าด่างมันจะราคา
อ๋อ 150 อ๋อใบ สูงกว่าเนาะ
ใช่ ต้นนี้เสน่ห์จันโกเมนต้นนี้เสน่ห์จันเขียว
อ๋อ อันนี้เขียว เขียวเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่ค่ะ เขียวนี่500
เขียว500ขอบอกเลยว่าต้นลูกแบบอย่างเยอะเลยมีทั้งต้นลูกต้นแม่นะคะ
ใช่ค่ะ เยอะมากเยอะมากเยอะมากใช่
ต้นนี้แหละคุณแม่ เสน่ห์จันทร์อะไรใบกายเนี่ย
เสน่ห์นี้แม่จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาแบบขายแบบ
ชื่อว่า ทำไมใบสวยจังเลยอะ
ใช่ใบมันสวยมันได้มาแม่ก็จำไม่ได้
แม่ขายกระถางเท่าไหร่
จำไม่ได้
แม่ก็ไม่เคยแม่จะขายไหม
ใช่ขาย
ขายเท่าไหร่คะ
แต่ว่าตัวเนี้ย
แม่ไม่รู้จักชื่อ <laughs> แต่ใบสวยมากเลยนะ
ไม่รู้จำไม่ได้อะ อะไรนะ
ใบกลาย
วันนั้นเขาก็พูดอยู่นะใช่ใบมันแกะกายใช่ใบกายอะไรเขาเรียกอะไรนะ
จันทโคลบเหรอ จันทโคลบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรท่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมันจันอะไรนะเดี๋ยวก่อน
จันอะไรเนาะ
ตัวนี้มันกาย
ใช่ใบสวย
ใช่ใช่ใบมันสวยใช่ขายอยู่ลูก
อืมแม่ขายกระถางเท่าไหร่
มีใครซื้อก็ขาย จำไม่ได้
อยากขายเท่าไหร่
ว่า ตอนนั้นที่เอามาก็ประมาณ500หรือ600ประมาณนี้แหละต้นเล็กๆใช่
อืมจ้าจ้า
ใช่
เดี๋ยวค่อยโทรหาแม่เนาะ
ได้ได้
ทองต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้150ก็ได้
150 บาท สวยจังเลย
อันนี้ นี่แหละที่ว่าไอ้อะไรนะออมชมพูอ่ะ
อ๋อ แม่ขายเท่าไหร่นะคะ
นี่ออมชมพูอ่ะต้นละ50 บาท
ต้นละ 50 บาท
เดี๋ยวนี้ถูกมากเมื่อก่อนเนี่ยกระถางละ 300สองใบหรือใบนึงนี่แหละ
อืม ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันเนาะ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คุณแม่น่ะ
ไหนคะ
อะไรนะที่มีชมพูติดนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
Pink Splash
เท่าไหร่เอ่ ย
Pink Splash นี่150ค่ะลูก
ทำไมต้นลูกเยอะจังเลยอะ
pink นี่มันเพาะยากมากไม่เหมือนพวกนี้เนี่ยนะ
เหรอ เยอะมากเลยอะ
เยอะอยู่นะ
ค่ะ
1 2 3 4 5
โอ
Pink Splash มี5ต้น
้ 150ตกต้นละ30 บาทถูกมาก
ใช่ ใช่ ค่ะ ไหล
เท่าไหร่คะ
ด่างขาว ต้นละ50 บาทเหมือนกัน
50 บาท
ใช
โอ้
่
ย ดูคุณแม่ปลูกสวยจังเลย
ใช่ใช่ นี่แหละที่ต้นแม่พันธุ์เอามาจากอาจารย์จี้นะคะ
อืม เหรอคะ <laughs> จำได้ว่าเอามาให้คุณแม่ต้นเล็กๆตอนนี้เป็นดง
ใช่แล้วถูกต้องค่ะลูก ใช่ อันนี้กัญชาค่ะลูก จะให้อาจารย์จี้ไปปลูก
อ๋อ โอ้ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์
ปกติแม่ขายเท่าไหร่
ปกติขายต้นละ50 บาท
50 บาท
เมื่อก่อนที่มันไม่ยังไม่แพงยังแพงๆอยู่ต้นละ100ค่ะลูก
อ๋อ
ต้นประมาณนี้ต้นละ100ใช่
หนูแอบส่องเห็นข้างหลังนะน่ะ มีวันนี้นะคะ พาทุกคนนะคะมาอัปเดตราคาที่คุณแม่เข็มจะแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลบอนสี ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ ไม้ด่างสวยๆนะคะ 50 บาทค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็โทรหาแล้วก็ทักหาคุณแม่เข็มที่เบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์นี้ติดต่อคุณแม่เข็มได้โดยตรงค่ะ วันนี้นะคะ กีกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคน ขอบคุณคุณแม่เข็มนะคะ ที่พาเราเยี่ยมชมนะคะ บอนสวยๆรวมทั้งไม้ด่างไม้มงคลจำนวนมากค่ะ
ศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรศิลาต้นนี้ศิลาเพชรค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะโอกาสหน้ากิกกี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตราคา
ใหญ่มาก ใช่
ของ
สวยด้วย
ว่านชนิดอื่นๆ รวมทั้งไม้มงคลที่
ลำต้น ดำกระดูกดำนะคะแล้วก็
เพื่อนๆถามหาที่บ้านของคุณแม่เข็มนะคะ อย่าลืมติดตามดูคลิปต่อไปค่ะ
ด่าง ค่ะ สวย
วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วนะคะ
สวย
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
ต้นนี้ 1,500 นะคะ เป็นต้นแม่เลยค่ะ ยังไม่ออกลูกเลย
อืม
มันไม่อยากจะออกมั้งมันขี้ถี่
<laughs> สวยมาก
สวยค่ะ สวย สวยจริงๆ